อะไรแต่ง ขนม
ไอ้เต๋อเดี๋ยวกูจะแจ้งความจับมันเดี๋ยววะ
ใครอ่ะ
แจ้งความจับ
มันคือใครอ่ะ
ไอ้พวก LK ไงไอ้พวกเซฮายอ่ะ
แล้วมันมาเหรอ
ก็อยู่ในบ้านเราเนี่ย
ใช่เหรอแป๊บนึงพี่ผมอยู่ร้านแต่งเสื้อผ้าละกำลังกลับมา
อะไรนะ
ร้านเสื้อผ้าแล้วนี่กำลังกลับไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูปิดบ้านไปละแจ้งแจ้งความจับแม่งเลยแล้วแกล้งมัน ล็อกบ้านด้วยนะเข้าไปก็ต้องล็อกบ้านด้วยนะ เปิดประตูไม่ได้ก็เอา
แก๊งทุกแก๊งในเมืองเนี้ยรวมตัวกันเป็นตั้งขึ้นสมาคมขึ้นมา รวมกันอะรวมกันอะเพื่อตัวแก๊งที่แบบโหดๆอะ
เข้ามาแล้วก็ล็อกด้วย
กูก็ออกจากปาก
มันนั่งเสียงไอ้บ๊อบบี้ไม่ใช่เหรอ
เออการทำบอมบี้มันอยู่ในบ้านกัน เข้ามาแล้วก็ล็อกให้หมดสิเข้ามาดิ
กูอะ
ทำไมจะแก้มันไงดี
กูอะ กูไม่อยู่นิ่งกันอยู่แล้ว
แก้ตัวเอง
แอร์ที่สุด กูไล่แต่แก๊งที่อ่อนแอที่สุดเฮ้ยน้องน้อง หัวน้ำเงินอะ
ที่ไหนเนี่ย
อยู่ชั้นสอง
ได้ยินปะวะไอ้หงอกไปต้อนรับแขกหน่อย
เออ
เอ้าไอ้เหี้ยหมูมันไปไหนวะ
นี่อยู่นี่
กูว่า
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ออกตาม
แป๊บนึงผมแอบฟังมันก่อนแป๊บนึง
เพราะอยากแบบเพราะเห็นว่ามีอะอย่างน้อยมี แอล เค ออกแล้วก็คือ แอล เค ก็เป็นแบ็คให้ได้แบบเขาก็ก็รู้อยู่ว่าประสิทธิภาพพวกกูเป็นยังไง
เอาดีเขาต้องพึ่งแก๊ง เอ็ม เค เลยเหรอ
เรียกว่า จับชายกางเกงกูตามมาดีกว่า ถือชายกางเกงกูแบบ เดินตามเลยอะ พึ่งใบบุญอะพึ่งใบบุญอะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใหญ่แล้วน่าจะตัวเท่าเอวอะเดินแบบจุงเสื้อพี่อะถูกไหม
ไม่
เออเด็กน้อยตอนนั้นอะ ก็คือคนเหม็นแก๊งมันเยอะ กูก็ออกตัวให้กันตลอดอะ นี่อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ตำนานเลยสมัยตีกับดีจี
เฮ้ย
ดีจีสิบกว่าคน มึงฟังนะ ลุมกระทืบบอสอยู่นะ อะ โดนขังอะไรมันตลกอะไรมึงไปเรียกมันมาดิไอ้เหี้ยหัวน้ำเงินนะกูจำหน้ามันได้นะ มึงไปเรียกมันดิ
ไม่ต้องเข้าไปนะไม่ต้องเข้าไป
เออมึงไปเรียกมันมาดิ มันรู้ไหมเนี่ยมันเพิ่งเป็นเด็กใหม่ในแก๊งหรือเปล่าวะ
ถูกเพื่อน
ไม่ต้องเข้าไปนะไม่ต้องเข้าไปนะ
อ่ะไอหมูต่อนะไอเฮียดีจีลุมบอสกูสิบกว่าคน
นะฮะ
ลุมลุม
อย่าบอกนะเอาไม่อยู่อ่ะ
ลุมอยู่อย่างนั้นอ่ะฆ่าบอสกูไม่ตายอ่ะ
ประมาณสิบแปดนาทีอ่ะ
เฮ้ย
จน
สิบแปดนาทีนะเว้ยสิบแปดนาทีนะ
จนพวกกู จนพวกกูหาเจออ่ะ
ว่าบอสตกตกรถตรงไหนอ่ะ
เออ
แล้วกูไปช่วยอ่ะแม่งเพ่นกันป่าราบอ่ะ ไอ้เฮียวิ่งหนีกันอุตลุดอ่ะ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบได้ยินเสียงผมไหม
แล้วได้เคสเพิ่มด้วย
เหวอแดกกันหมดอ่ะไอ้เฮียดีจีอ่ะ
ไอ้บ๊อบมันขี้โม้อะไรวะ
พี่บ๊อบได้ยินเสียงผมไหม
เออ
บ๊อบขี้โม้อะไรวะ
อืม เราโดนขัง
มึงไปเรียกมันมาสิบอกเปิดประตู
เนี่ยเขานั่งฟังอยู่เนี่ยเขาไม่ไม่ยอมเดินเลยเนี่ยฮัลโหลครับ
ติดตลกอะไรวะ มันคิดว่ามันเป็น
มันคนใหม่หรือเปล่ามันไม่รู้ความเนี่ยมึงเรียกมันมาคุยกับพี่กูดี
น้องน้องครับน้อง ขึ้นมาขึ้นมาถ้าไม่ขึ้นมาเรื่องนี้ถึงหูลุงแม็กยังซวยนะ ขึ้นมาขึ้นมาน้องอย่าทำตัวมีปัญหา
กูบอกเลยนะไม่ได้ซวยธรรมดานะ
มึงโคตรซวยอ่ะกูบอกแค่นี้แหละ มึงอยากฟังเรื่องอะไรอ่ะหมู มันมีเยอะมากเลยเว้ยแบบ detail เล็กๆอ่ะ
เอาดีแสดงว่าประสบการณ์ที่นี่แบบ โดนกันเยอะเหรอ
หนาเรียกได้ว่าตรงนี้หนาตรงนี้หนาเลยอ่ะหนาเลยอ่ะ
ไอ้หัวน้ำเงินข้างล่างมันน่าจะไม่ทันปะ
ไม่รู้
มัน
ฮัลโหลฮัลโหล
เรื่องหรอก
ไม่ค่อยรู้ความ
ครับน้องชาย
ไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่ทันเนี่ยอะไรกูมาก่อนมึงอีกไอ้บ๊อบไอ้ควาย
น้องชายครับขึ้นไปคุยกับพี่ชายผมหน่อยครับ
กูมาก่อนที่บอสมึงจะมาอีกไอ้เหี้ย
เขาเมินอ่ะพี่บ๊อบ
มึงบ้าปะเนี่ย
เขายืนเหม่อแล้วก็ล็อกประตูอ่ะ
ต้องเชื่อใจดิดู
ไอวินลี่โทรมาไอวินลี่โทรมา ฮัลโหล เออ หาลุง
เฮ้ยน้อง
น้อง
เออมารับหน่อยดิ
น้องน้องชายน้องชายเปิดประตูดิ ปล่อยมันไอ้พวกนี้พวกบาร์กี้ในแก๊งติงตอง
ฮัลโหลครับ
พวกมดพวกมดงานอ่ะ
น้องชายอยู่ไหมเนี่ย
อย่าไปคุยกับมันเลยจอร์จไปน้องขึ้นไปนั่งคุยของเราดีกว่า
ไอ้พวกตัวตลก
ติงตองติงตองสุดในแก๊งอ่ะพวกเนี้ยเออ สภาพ
บ๊อบ
รอ
เออ
บ๊อบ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 
อะไรอ่ะ
บ๊อบได้ข่าวมึงขอจบบ๊อบไอ้เหี้ย
เออ
พี่เต๋พี่เต๋
หน้ากากตัวตลกอ่ะ
กลัวกลัว
เออ เด็กสมบูรณ์จัด
พี่เต๋
มึงจะเรียก
ไอวิลลี่โทรมาเหรอ
มึงจะเรียกชื่อกูทำไม
เออ
มึงบอกมันพกระเบิดมาระเบิดบ้านด้วย
เหี้ยอะไรมึงรู้ได้ไงเนี่ย ฮัลโหล
ไอสองตัวบาทข้างล่างก็ทำได้แค่มองแหละ ออกได้ใช่ปะ อ๋อออกนี้ได้ใช่ปะ
เฮ้ยจะออกเหรอ เราจะไม่ได้เข้ามาอีกเหรอ
โอเค ป่ะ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 คุยต่อเว้ยอย่าไปสนใจเฮียพวกเนี้ยติงต้อง
เออเหมือนพวกกูโง่นะทำเหมือนพวกกูโง่อ่ะ
เอ้ยเราเราเราย้ายห้องคุยพี่บ๊อบ ย้ายห้องคุยย้ายห้องคุยมันมันมาแอบฟังเลย
มึงปล่อยมันฟังไปเถอะพวกเฮียเนี่ย
เออ มันไม่ทันหรอกมันเกิดไม่ทันหรอกถูกไหมพี่
มันเกิดไม่ทันหรอกมันมายุคสมัยที่โอ้ เขาไม่ได้สร้างชื่อแล้วอ่ะมึงมันสองคนอ่ะมันไม่รู้เรื่องหรอกเด็กน้อย ยุคพวกกูนี่ของจริง มันมาตอนไหนอะ มาตอนนักรบเขาไปกันหมดแล้วน่ะ มันจะไปรู้ความอะไรล่ะพวกเนี้ย
ไปพี่
ถามมันนะมันอยู่ในแก๊งมันรู้จักพี่สมหรือเปล่าน่ะ
ฮัลโหล
สมชายเหรอ
ฮัลโหลน้องเปิดประตูให้พี่หน่อยครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไปอ้อนวอนมันหรอกเพื่อนอย่างนี้ดีกว่ามามามานี่เดินตามกูมา
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอ้ย เอ้ย
ไอ้เต๋ยมึงอยู่ปะเนี่ย
อยู่
มันจะปีนได้ไหมเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยมันปีนลงได้ใช่ไหม
ใช่ชั้นสองมันปีนได้
ไอ้เหี้ยแล้วก็หนีดิแต่มันจะฆ่าเราปะเนี่ย
กูบอกให้เปิดมึงไม่ยอมเปิดเหรอ ฮะ นี่นี่นี่
อุ๊ยอุ๊ย ตรงเหมือนจะเป็นอาวุธแรง
มาดิ
อะไอหมู
กูยิงมึง
อืม
มันจะขังมันจะขังอย่าเข้าไปเพื่อน
เฮ้ยฮัลโหลสวยรอด
ตายไปตายไป
ไหวปะกูบอกให้เปิดประตู
อย่าล้อเล่นกับเพื่อนประสาทอย่าล้อเล่น
มึงเป็นอะไรไม่เปิด
ได้
สวยรอดเหลาไปเหลาไปเดี๋ยวแม่งคุมเอง
มานี่มานี่มานี่ไอหมูไอหมู
ยากยากน้องโอ้โห
ล่วงล่วง
เฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ยมึงน่าจะเบี้ยวอ่ะน้องเฮ้ย
<laughs>
อ่า
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งโดนไม่ปล้นอ่ะ
เฮ้ยน้อง
กูที่โรงพยาบาลติดตลกติดตลกเดี๋ยวกูฟ้องลุงด้วยเดี๋ยวกูฟ้องลุงด้วย
มึงรู้ไหมเนี่ย ใครลูกรักลุงอ่ะมึงรู้รู้หรือเปล่าเนี่ยฮะ มึงรู้บ้างหรือเปล่าเนี่ยมึงทำอะไรกับพวกกูอย่างเงี้ย
แขกบ้านแขกเมืองมามึงล็อกประตูใส่มันใช่ไหมเนี่ย
เออมันใช่เรื่องไหมล่ะ
กูฟ้องลุงแน่กูฟ้องลุงแน่มึงซวย
แขกบ้านแขกเมืองมามึงมานั่งเบ้าเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยใครลูกรักลุงแม็กอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ซวยธรรมดาด้วยกูบอกให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมไอ้เหี้ยอยากขมับพวกมึงทีละตัวว่ะ
อืม
ให้มันรู้เรื่องหน่อยน้อง
ไม่ไม่ไม่แล้วมันรู้ได้ไงว่าเป็นกูอ่ะ
มึงไม่ได้ซวยธรรมดามึงฟังกูไว้มึงโคตรซวยกูจะฟ้องลุง
กูบอกลุงแม็กกับชีวิตมึงจบแน่น้องอันนี้พี่พูดตรงๆนะพี่ให้โอกาสเองลุกขึ้นมาพูดนะ พี่ให้ชุบเองขึ้นมานะแต่ถ้าเองยังยังดื้อดึงดังอยู่เนี่ยเองเองซวยนะเองซวยจริงนะเนี่ย ซวยนะเว้ย ไม่ได้ซวยธรรมดาด้วย มึงซวยมากอ่ะ
โคตรสวยอ่ะแบบสวยชิบหายอ่ะ
อ่ะพี่เอาอากาศเองคุยนะ
ไอ้คุย เฮ้ยเอ็งไปไหน
ไปไหน
ไปไหนเอามันดื้อมันดื้อ
มันดื้อหลอดมันดื้อยังไง
มันดื้อไอ้หลอดทุบไปเพื่อน
รอเข้าประตูมาเลย มึงดื้อเหรอ
ดื้อเหรอ
ผู้ใหญ่พูดก็ฟังดิ
ฟังดิฟังดิฟังดิ
ผู้ใหญ่เขาผู้ใหญ่เขาพูดมึงก็ฟังสิ
ฟัง
อะ
บดกูบดกูบดกูลุกไป
ดิไม่ฟังแป๊บนึงเพื่อนตัวไม่
ผู้ใหญ่เขาพูดมึงก็ฟังสิ แขกบ้านแขกเมืองมามึง อะ
เฮ้ยมันแอ
เฮ้ยมันกิน
มึง
คมันแอค
มันกิน
ทำอะไรมึงทำอะไรมึง
ไอ้เหี้ยแล้วเขาไปทำอะไรกันเนี่ย
กูมาแล้วเต๋อกูมาแล้ว เต๋อเต๋อมันจะหนีเต๋อเราต้องรีบขึ้นไปฆ่ามัน เร็ว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
รถมันบางไอไอ
<laughs> กูปิดก่อน กูซ่อมก่อนกูซ่อมได้ พี่ปื๊ดกูมีไหนวะ พี่ปื๊ดอยู่ไหนเนี่ย
โอ้เขาวอขึ้น
โชคดีเว้ย
โอ้โหผมกินยากันดิมึงกินยากันดิ
เองซวยอ่ะ
ครับไม่มี
เต๋อมันออกไปแล้วเร็วเร็ว
ไปเลยพี่ป่ะ
มันออกหลังบ้านแล้วเต๋อ
ป่ะป่ะ
เต๋อเต๋อมันอยู่ใต้สะพานเต๋อปั๊มปั๊มอยู่ปั๊มน้ำมัน โอ้ยเต๋อมันไม่ทันนะเนี่ยฆ่ามันไม่ทันเนี่ย
สักหน่อยไหม
นี่ไง
ตำรวจมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่ไงอยู่ข้างเนี่ย เห็นสีส้มปะ
เนี่ยมันอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันอยู่หน้าบ้านอ่ะ
เห็นสีส้มปะ
รถใครรถสีส้มเหรอเอามันเหรอ เออ
เออ
เออมามา
เนี่ยร้อยยี่สิบโลเนี่ย
ไม่ได้กลัวอยู่แล้วอะ
เอาแม่งเลยเอาแม่ง
<laughs>
ฟูเรียดิเอาฟูเรียดิไอวิลลี่ ไอ้บวย
ฮะ
เตยเตยถอยก่อนเตยเตยไอ้วิลลี่มันมันมีไอ้วิลลี่มา
เอาแล้วทำไมมันมีรถตำรวจอ่ะ
พี่มันไอ้วิลลี่มันพูดว่าไอ้วิลลี่มา เว้ยรถตำรวจมาตู้ยังไงเนี่ย เรามีแค่สองคน เตยอยู่ไหนน่ะ
โดนยิงตกนะข้างไอ้ข้างบนเขาหน้าบ้านเรา
เออ ไหวไหมใครจะยิงอ่ะไอ้วิลลี่เหรอ
ใช่ ปืนได้ยินเสียงตำรวจปะ
เออ
มาหน่อย
มันมีเยอะดีไหวหรอไม่ไหวเลย ไม่มี
มึงไม่ฟัง
มึงไม่เข็ดมึงไม่เข็ดไง
มึงดื้ออะไร
โคตรสวย
มึงดื้ออะไรอ่ะน้องฮะ
หืมกูบอกมึงแล้วนะไอ้เหี้ยนี่
ดื้ออะไร
คือไอ้เหี้ยนี่
นี่ไง
ดื้ออะไร ดื้ออะไร
ไอ้หม่ำเอ้ย
น้องมึงดื้ออะไรเนี่ย ฮะ เอ็งจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมเบนเทนน่ะ หรือไง
มันไม่ฟังแขกบ้านแขกเมืองไงมันไม่เชื่อไงเอารถแม่นดิรถมันหลุดปะ
มึงไปฆ่าเขาทำไม
ควรละไอ้เนี่ย
มึงไปฆ่าเขาทำไมอ่ะ
มันรั้นไงเอาเอาชูไหมอ่ะ เอาอย่าชู
เดี๋ยว cancel โอเคเดี๋ยว cancel เดี๋ยว cancel ไม่มา cancel ไม่ได้
เก็บไว้ดิ
อ่า
ชุบให้มันเดินกลับอ่ะชนรถมันทิ้งดิชุบให้มันเดินกลับอ่ะ
กูไปได้ดิ
เอ้ย
แล้วตำรวจมาจากไหนวะ
มึงยิงมันไว้แล้วชนรถมันทิ้งอ่ะ
แขกบ้านแขกเมืองเขามามึงมาเป็นอะไรเนี่ย
ไม่คือมันเคยเป็นตำรวจใช่แต่มันมีรถตำรวจเนี่ยนะ ไม่เข้าใจตรงนี้แหละไอ้ที่เอารถตำรวจมาเนี่ยกูงงตรงนี้แหละ น่าจะขโมยแล้วครับ ตามอยู่แล้วแต่เดี๋ยวก่อน กูมีอยู่สามคนน้องใจเย็นนะ มีอยู่สองคนสามคน ไม่ครับยากันไม่ได้โอ้ ไม่ผมอ่าไม่อยากเล่นอย่างนั้นเว้ยเพราะว่าอ่ะ ด้วยรู้จักกันเออเราก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่เฮ้ยมันเกินไปใจเย็นๆนะ หนูว่ามันเป็น story ครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดอะไรขนาดนั้นเลย เข้าใจหรือเปล่า